สวัสดีย่ำค่ำครับพี่น้องครับมาแล้วมาอีกแล้วนะครับมาเขื่อนคือเก่าคือเดิมคุณพ่อเพิ่นกำลัง ยักเบ็ดครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยเบ็ดปลาซิวนี่นะเมื่อคืน ปอดพ่อเอ้ย โอ้เบ็ดปลาซิวดวงมันไงพี่น้อง
โอ้ยหัวแล้ว
โอ้ เบ็ดปลาซิวเรา
ตัวเบ็ด
ไปใส่อัน ปลาซิวใหญ่นะครับพี่น้องครับปลาตองกายนี่ละ พูดน่ะโอ้บักหลายตัวมันเฮ็ดด้วยครับพี่น้องครับ เนี่ย อันบักใหญ่แล้วท่านถ้าพอเรานั่งหัวขวนอยู่เนาะเบ็ดปลาซิวแล้ว
ตัวเบ็ด
โม
เครื่องมันอยู่บ่ได้เอาตะปูแปดพุ่นที
ครับผม มันเป็นปลาซิวธรรมดาเลยเนี่ยโคตรพ่อคนแม่ปลาซิวนะครับพี่น้องครับคนปันนี่ ป๊าดโถ
ปลาซิวตัวละแปดโลห้าโล
แปด เป็นนั่นเบ็ดป้อมบ่พ่อหรือจังไหนครับนี่เบ็ดสายโนเบ็ดเวียกเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ กำลังยักเบ็ดอยู่ ว่าสิไปไต่บังป่าริมฟัง ไปตะเขาพ่อ ป่าริมฟังไปตะเขาว่าอัน
ขึ้นนี่ขึ้นอยู่ที่ครับป่า
ขึ้นอยู่บ่ครับ เอาอันอันนี้ไปไปสักเบิ่งเอาซุ่ม
ซุ่มสัก
ครับ
งมเลย
มันจะได้สด
มันสิอยู่บ่ซั่นได้ผมว่า
อยู่ผมงมปลากระเงี้ย
แม่นบ่
อยู่นี่ผมได้สองโลพุ่น
ครับ มีเป็นตามีบ่มื้อนี้เป็นตาเขาบ่นี่ เป็นตาเขาบ่ซั่นอีพอเราว่าไปลองเบิ่งสิไปลองเบิ่งอยู่พี่น้องนะครับไปหาเบิ่งซุ่มก่อน โอ้ยเหี้ย
ซุ่มนี่ล่ะสัก
ห่วย
สองโลไหมซุ่มบ่
ซุ่มสองโล ว้ายเพิ่นได้ปลาอึ่งปอ นี่ครับสถานที่หมองอยู่ของอึ่งปอครับตกกลางคืนมานะครับพี่น้องก็สิมีแสงไฟเพิ่นใส่โซลาร์เซลล์ นะครับ แหนี่เต็มที่เต็มแดนมีแต่แห ว่ามันมองขายแหโลดอ้าว
เหียดิ
อยู่เขื่อนยังไงก็ได้กินปลาหมึก
โอ้ตึกเหียได้บ้างหั่น
ครับโอ้ยอยู่เขื่อนได้กินปิ้งปลาหมึกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อาศัยไอ้ร้อยบ่ได้ดอก
ไหว วานแหบ่ได้หยังเนาะ วานแหบ่ได้อีหยังอีหลีเด้อ
ต้องลงมือเองตัว
แม่นบ่
แม่น
ใส่ซุ่มนั่นบาดนี่
นั่นดิ
กินโอ้เนี่ย
ซุ่มเถาพอเด่น
กินปิ้งปลาหมึกแล้วพาไปซักซุ่มหน่อยเด้อ พาพี่น้องไปซักซุ่มบ้างนะ เนี่ยครับพี่น้องครับได้ซุ่มครับพี่น้องอีกจักหน่อยนะครับกินปิ้งปลาหมึกเพิ่นว่ากินปิ้งปลาหมึกแล้ว เดี๋ยวพาออกไปซ่วงเบิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นพาไปเลาะเบิ่งจักข้าว นะครับ
แยกแยกคน
เทื่อได้อัน ปลาน้อยมาปิ้ง นะครับวานแหวังแรงนี่ก็โอ้ย แต่จากหัวจากของคือหยังนี่ ได้ปลาน้อยอยู่สามตัวบ่ เอานี่แหละครับทีมงานเพิ่นกำลังมาบัดนี้เสียงรถมาตอดแตดนั้นมาแล้วนะครับ นี่ละได้ตัวนึงนี่ละปลาถือเบ็ด กำลังสิปิ้งพี่น้องครับเนี่ย โอ้ยตัวบางไง เนี่ยน้องแก้มกำลังสิปิ้งครับพี่น้องครับ ไปได้มาไล่หลายบ่มาขึ้นเนี่ย ขึ้นก้อนน่ะ <laughs> ได้มาไล่เพราะได้ค่าน้ำมันรถบ่
บ่หมานคือเพิ่นดอกค่ะพี่น้อง
โอ้ผู้บหวานกับหมานเนาะเฮาบ่หมานเฮาก็สู้กันไป
จ้ะ
สู้กันต่อไปสักวันก็ต้องหมานคือกัน นี่ปิ้งปลาพ่อ
แม่นแม่นแม่น
ปิ้งปลาพ่อปิ้งปลายามมื้อแลงครับนั่นมาฮอดแล้วอีพ่อมาฮอดอีกแล้วคนหนึ่ง
แมงมามาถ้าแมงกินแล้ว
นี่
แมงกินเป็นหมูแม่ใหญ่
บ่ได้ออกมากินปิ้งปลาหมึกน้ำซ้ำ
แม่ใหญ่อันแม่ใหญ่เฒ่าอยู่ผู้เดียว
โอ้ยายอยู่ผู้เดียวครับครับ
แม่นยายเฒ่าอยู่ผู้เดียวแล้วย่านจังเด็กน้อยนี่แม่
ครับ โอ้ก็เลยอยู่เป็นหมู่ยายเฒ่า ครับครับเอาเอาจังห่อเข้าไปเพื่อนเอาก็ได้ดอก จะปาดให้เพื่อนเอาในปิ้งปลาหมึกนี่
ปล่อยนอนก่อนจังเด็ก
ปลาหมึกมาปิ้งว่าซั่นมาเขื่อนยังได้กินปิ้งปลาหมึกซั่นได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ถึงเฮียได้
ถึกแค่ได้ติ
ถือข้าวเดียวนี่นี่
โอ้ย นี่กระซุ่มเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวกินปิ้งปลาหมึกแล้วเดี๋ยวไป ตรวจจาดกันเบิ่งเนาะเอาจะข้าพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ร้อยแล้วครับปิ้งปลาหมึกย่างปลาหมึกครับพี่น้องมาเขื่อนนั่งได้กินต้มปลาหมึกครับอึ่งปอเฮ็ดจังไดเนาะนี่เนาะ
ถึงเฮีย
ตึก <laughs> ตึกแห่เอามาครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันก่อนสิไปสักซุ่มว่าซั่น นะครับอีพอว่ามีมีปลาอยู่ว่าซั่นแล้วว่าเขาฟังอยู่เนาะพ่อเนาะ เนี่ยสิไปเบิ่งซะเด้
ปลาหมึกน้ำจืดพี่น้อง
ปลาหมึกน้ำจืดบ่ตัวนี้
จากเขื่อนลำปาว
ครับผม มากินข้าวเขื่อนนำกันพี่น้องครับมื้อนี้หลังจากที่ปิ้งปลาหมึกกับอึ่งเปาะกับ น้องแก้ม นะครับผมมื้อนี้มากินข้าวกินน้ำนำกันนะครับนอนอยู่พี่ละจานร้อยมื้อนี้มื้ออื่นจังสิได้แวะไปหาลูกชายอยู่ คำม่วงเลยจังสิเมื่อ อุบลนะครับจักสิได้ปลาบ่บูนะครับบ้านเหียบางเว้นกับบ่คือบ่รู้ เพิ่นว่ากินข้าวแล้วเพิ่นสิพาไปสักซุ้มว่าซั่นเด้ นะครับ ก็เลยว่าปิ้งปลาหมึกกินกันซะก่อนพี่น้องครับมาบรรยากาศนะครับเบิ่งที่ล่ะครับพี่น้องพุ่นน่ะบรรยากาศ ริมเขื่อนนะครับ โอนนะครับแนมไปนั่นน้ำนะครับเด้องงๆนั่นนั่น
นักศาสตร์ภาพเป็น
นะครับ ริมเขื่อนริมเขื่อน
เออคือบ่เชื่อนั่น
เพิ่นเพิ่นสิพาไปสักซุ้มว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม เดี๋ยวจะตุ๊ดจิตไปบอก
กิน ครับกินข้าวแล้วสิไปซักซุ่มแต่ว่าคันผู้ใดมีปลาบอกเลยเด้อสิเอาปลาเมื่อนำในมื้ออื่นนี่ปลาปลาด่างเก่าดอก
คน มันตึงแหไหม
โอ้คนลงตึกเฮีย
ปลาด่างเก่าปลาเหียเก่าเสียเมื่อฝากพี่น้องทั้งอุบล นะครับเอาเมื่อพุ่นละ นะครับ
นั่งอุตสาห์ปลาไม่ย่าง
เออเอากินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวก่อนจะไปจะไปซุปจะไปซักซุ่ม
แต่คืนนี้จะกินกับปลาหมึกก่อน
กินข้าวกันก่อนนะครับ มาบาดพี่น้องครับได้เวลาแล้วกินข้าวเรียบร้อย นะครับ มารอเบิ่งป่าริมฟังครับอึ่งเปาะพี่น้องครับ เนี่ยครับเฮี้ยงเบิ่งน้ำริมฟังครับพี่น้องเถื่อมันเข่าฟัง ปวด ส่วนมากป่านอนฟังป่ายังเปาะ เป็นปลานิ่นปลายังนี่บ่
เราก็เห็นแต่เกีย
สมัยตะกี้นี่ สมวกได้ซักเอา เดี๋ยวลองดูพี่น้องครับเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเถื่อเห็น ป่าเขาฟังป่านอนฟัง เห็นยางแห้งวะครับ โอ้แมงใหม่มาก่อกล่อง วันโปมือเจ้าของโมเมนซ้ำ คันเห็นมันต้องดุยๆดุยๆไปเนาะ ปลาบืนฟัง เป็นตะคือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เทิงซุ่มเทิงคุถือมานำ นะครับ โอ้มีหอดเรือตัวนี้ มืดแน่เลยพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องครับรอเบิ่งก่อน ปลาหยังตายแค่แลอยู่นี่ ตะกี้ไต่ปลาคอพี่น้องครับม่วนๆในแนวนี่ สมวกแท่งเอานะครับสมัยนี้ฮะ
อันนี้หน่อย
ปลานิดหน่อยอยู่ไส ปลานิดหน่อยก็มีติ อยู่ไกลบ่นี่
ใช่ละนี่ดิ
เสียแล้วบ่ ลองสากดู
ลอยอองลองลอง
โอ้ตัวน้อยๆนะ <laughs> ไปแล้ว โอ้ยบ่ทันมันดอกแนวนั่น ตัวน้อยโพด โอ้ยไฟข่อยเบิดเด้นี่
มันบ่มีดอก
ไฟข่อยคือเบิดจังซี่วะ เบิดแล้วไฟข่อยเบิดแล้ว
โอ้ยก็ย่างหา
เออบ่ได้นอนอยู่บ่ในกระต๊อบน้อยนี่ เอ้ยเป็นจังไดน้อบ้านนี้ก็บ่คือ สิบ่ได้ท่าปลาซื้อน้ำเพิ่นมื้ออื่นพุ่นบ่พี่น้องเอ้ยซื้อปลาอิหยังก็ปลาอัน ปลาเพิ่นใส่ด่าง โอ้ยกล่องก็คือมั่วเด้ล่ะ เออพอเงียงลงมาสิแจ้งอยู่ พอเงียงมาตั้งแต่มันมืด โอ้คือฟ้าเหลื่อมบ่แม่นฝนสิมาติ โรคฟรี โอ้ซุ่มนั่นเขาเจ้าบ่ทันเมื่อตัวนี่แสงไฟนั่น เขาเจ้ามาปิกนิกเต็มเมื่อคืนนี่ อืมเป็นตาได้ซักบ่เนาะ ซุ่มนี่เนาะ
ดาวตก
ฮะ
ดาวตก
ดาวตกมาแต่ไส แม่นเห็นกับพ่อท่านมัน เอาพ่อใหญ่นั่นแล้วคือว่าอันว่านแหได้อยู่ นี่เด้นี่เด้เห็นแล้ว ลองมองดู ชึบอยู่อยู่บ่ปอ <laughs> มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งสักพี่น้องครับมันแม่นบ่คนบ่เคยเห็น คันสมวกนี่แม่นอยู่ ใช่ล่ะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยบ่มันรอดบ่โอ้ยแม่นแล้วไปรอดแล้วห่างปานนี้ โอ้ยโอ้ยเอาอยู่อยู่เสย
เอานั่นดิ
อยู่เสยพี่น้องเอ้ย เอานั่นเด้ว่าซั่นแนมเห็นอยู่ ใส่ละเปาะนี่ได้เปาะเบิ่ง เอาเอาเอาหลุดหลุดหลุด ใส่ล่ะ
น้อย
ฮึฮึ โอ้โอ้ โอ้แมงไม้เข้าปากโอ้ย โอ้ยแมงไม้ยังมาหลายแต่ ซักเล่นซื่อๆดอกพี่น้องแต่ว่าอยู่อยู่ครับพี่น้องบ่ออกครับ ฮึฮึ ใส่ล่ะ โอ้ย อู้แมงไม้ไหม เออนี่ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว อันนั้นหลุดแล้ว โอ้ย ตัวน้อยๆนึง โอ้ยปะ โอ้ยแมงไม้เข้าปาก โอ้ยไปซะลูกบ่เอาดอก ไปไป หน่อยๆนึงเว้ย โอ้ยบ่แม่นดอกมันหน่อยโพด ปลาใหญ่บ่มีเขาฟังดอกแนวนี่ มีปลานิ่นหน่อยนี่แหละ ฮะ
ปลาน้อย
นั่นก็ปลาน้อยคือกัน ใหญ่ปานใด โอ้ยซ้ำกัน
ปลาน้อย
มีแต่ปลาน้อยพี่น้องครับ บ่คือดอกพี่น้องเอ้ยแนวนี่ นี่เด้ตัวนึง อันนี้ก็ปลาน้อยอีกครับนั่น โอ้ยนี่อู้สอง หลายอยู่แต่ว่าหางมันเป็นปลาน้อยครับนั่นหนึ่ง นี่สอง ปลานอนฟังอยู่พี่น้องเป็นปลาน้อยครับ บ่คือแล้วล่ะปอเอ๋ยเฮา แห้วอีกแล้ว
นั่นเขาก็มาถึงตัว
มายืดเสียนยืดสายซื่อๆดอกพี่น้องเอ๋ย จ้าแต่เก่าก็จังป่าน้ำห้วยน้ำห้องเขามันสินอนโคลูขี้เลอยู่ยามกลางคืน เอ้าบ่คือแล้วล่ะพี่น้องขออนุญาตบาดค่ำ ไปก็ดอกบาดนี่ หาหม่องนอนหาซื้อน้ำเพิ่นบุละมื้ออื่นจังสิได้เมื่อ นะครับ <laughs> ไปไปไป เออขึ้นขึ้นขึ้น